วิธีทำแป้น ฉีกใบตองขนาด สามจุดห้า เซนนะคะ สองแผ่น แต่ถ้าเกิดว่าใช้เยอะตัดไว้หลายๆแผ่นก็ได้ค่ะ จากนั้นตัดหัวตัดท้ายนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านอ่อน ด้านนี้เป็นด้านที่แข็ง จากนั้นนำใบตองสองแผ่น วางแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ พับด้านบนลงมาก่อนค่ะ แล้วก็พับด้านข้าง ใช้นิ้วชี้วางด้านบน นิ้วชี้ข้างขวานะคะ วางด้านบน แล้วก็นิ้วโป้งค่ะ วางด้านล่าง พลิกกลับขึ้นมา ให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นพับด้านบน แล้วก็พับด้านข้าง เหมือนเดิมค่ะ พลิกกลับขึ้นมา พับด้านบน พับด้านล่าง พลิกกลับ ด้านบน ด้านข้าง พลิกกลับ ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ ให้แป้นเนี่ยแน่น จากนั้นสอดใบตองเข้าค่ะ ถ้าดันไม่เข้าหรือดันยากแบบนี้นะคะ ให้เราดันด้านข้างก่อน เพื่อให้มีเนื้อที่จับตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่น ใช้กรรไกรตัดค่ะ อีกครั้งนะคะ วางใบตอง พับด้านบน พับด้านข้าง พลิก แบบนี้นะ ให้ใบตองอยู่ด้านขวามือเราเสมอค่ะ พับด้านบน พับด้านข้าง พลิกค่ะ ด้านบน ด้านข้าง พลิก บน ข้าง พลิกนะคะ ให้แป้นเนี่ยแน่น แล้วเราค่อยเก็บปลายใบตอง ถอยด้านข้างนิดนึงค่ะ ดึง แล้วก็ตัดค่ะ